สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FOkerThread อยู่กับผมฟุกเช่นเคย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Resident Evil 3 ใน part ที่ 2 แล้วนะครับผม ซึ่งเราน่าจะต้องหาอันนี้ครับ lockpick นะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของการเปิดแผงควบคุมวงจรภายในนะครับ รู้สึกว่าผมน่าจะต้องยิงพวกนี้อ่ะจะได้หาของได้ง่ายขึ้น โอเค มาทีละตัวทีละตัว เฮ้ยเยี่ยม นิ่งใช่ไหมเนี่ย น่า ปุ๊บเปี้ยว เฮ้ย ยังลุกได้อีก โอเคเรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับ ผมจะได้หาของได้ง่ายขึ้นหน่อย ก็นี่ไง อะไรวะ ผงดินปืน อยากได้ lockpick เว้ยไม่ได้อยากได้ผงดินปืนเอามาทำไม โอ้ย ต้องออกไปแล้วสินะ หน้ามันจะเละอยู่แล้วอะ ตรงนี้เข้าได้ปะ อ๋อนี่ห้องควบคุม แล้วนี่ล่ะ โอ้มี lockpick เยี่ยมเลยครับระเบิด อันนี้ผงดินปืนไปเก็บ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ อันนั้นเราน่าจะ combine เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย shotgun part ที่แล้วเราไม่ได้ไปสำรวจละเอียดนะครับ part ที่แล้วเราหยิบแค่สายยางไง เลยไม่ได้เอา shotgun มาด้วย เยี่ยม ถ้าเจอเนมิสุดก็ เนมิสุดอะไรเนมิสิตถ้าเจอเนมิสิตมาก็อาจจะเอาลูกซองยักษ์นะครับ อันนี้ทำงานไฟใต้ดิน มันชักจะมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ฉันเลยเตรียมลูกซองไว้เผื่อมันพังเข้ามา โอ้ผมใช้ปืนพกไปแล้วอ่ะ
นี่คงเป็นออฟฟิศบริษัทรถไฟใต้ดินแน่ๆ
ใช่ครับ
<laughs> ใช้การไม่ได้
จัดการไม่ได้เหรอ คีย์บอร์ดเครื่องมือการใช้รางรถไฟ มาตรฐานความปลอดภัยการเดินรถไฟใต้ดิน เมื่อเกิดเหตุไฟฟ้าดับ รถไฟใต้ดินจะหยุดการทำงานอัตโนมัติ เมื่อกลับมาอีกครั้งโปรดสั่งแผงควบคุมยืนยัน สถานีรถไฟ จะไปที่ลงจอด โปรดสั่งการที่แผงควบคุมเพื่อยืนยัน สถานีรถไฟจะไปจอด ทำวิธีการนี้เช่นเดียวกับการใช้เส้นทางที่ต้องการเดินรถ ถ้าหากเส้นทางไม่มีความปลอดภัย จะเกิดความผิดพลาดขึ้น และกระบวนการจะไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ โอ้ต้องไปให้ถูกเลยนะ โอ้ย มันไม่มีพลิกล็อกอ่ะ ไม่มีพลิกล็อกมันไปยากมากเลยเว้ย ตรงนี้คือไปไม่ได้ เนี่ย เราทำผมกด spacebar เนี่ยมันกดไม่ติดเฉยเลย ชอบแบบ dash ไปชนซอมบี้ แล้วก็โดนซอมบี้กัดฟรีๆ ผมขอดู map ก่อนนะ โอ้ยไม่ต้องออกไปข้างนอกด้วยว่ะ คือเราทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย นอกจากแบบว่าต้องหา pick lock โอเค ผมก็รู้แล้วนะครับว่า lockpick มันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> เมื่อกี้นี้นี่ก็ที่หยุดกดอัดที่หยุดกดอัดคลิปไปเนี่ย ก็คือผมไปดู <laughs> spoil มานิดหน่อยนะครับผมว่าไปเอาของตรงไหนนะครับ คือแบบหาไม่เจออ่ะ จนผมแบบเดินวนที่เก่าตรงนั้นประมาณรอบหนึ่งอ่ะให้หาไม่เจอเลย จนรู้มาว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่กับศพไอ้ศพข้างล่างนี้ โอ้โห หาตั้งนาน ปลา นี่ครับอยู่กับศพที่ผมแบบไม่กล้าเข้าใกล้ตอน part ที่แล้วนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้พระเจ้าช่วย
เปิดดูดีกว่า เปิดออกดู นั่นแหละ lockpick เฮ้ยนี่ไง spacebar lockpick นี่แหละที่อยากได้ โอ้โห ในสุดก็เจอแล้วสักที แล้วก็ใช้ lockpick เลย โอเค มันล็อกกี่ที่วะ ไม่ที่เดียวแล้วเนาะ ไป เฮ้ย อะไรวะนะ นู่นนะยึด ไม่นะจิว โอ้โห เชี่ย หล่นลงคอเลยนะ อะไรของมันวะน่ะ โอ้ย
ต้องเอามันออกมา
เดี๋ยวละเฮ้ย ชิบใช้เร็ว
ทุเรศที่สุด
อันนี้ผมเอาลูกซองก่อนวะ โอ้ยนน หรือว่าปืนพกดีกว่าพกดีกว่า เฮ้ย มีนี่อ่ะเก็บ เดี๋ยวโอเคสมุนไพรเขียว เฮ้ย มานี่มานี่ มา ตัวเละไปดิครับ ไปหาทางเข้า เข้าทางไหนวะ โอ้ตรงนู้น เราต้องเดินอ้อมไปสินะ เอ้ยเชี่ยโอ้โหข้างบน เหมือนกันเล่น เฮ้ยลบไปลบ ไม่ทันลานละ ใช้ยานี้เลยกันมา เฮ้ยจุ๊บ ป่าจูกเลยยาว
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อน โอเค เปิดได้ปะเนี่ย ค้างไว้อ่ะ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยเชี่ยหลบทัน โอ้ย ไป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  เอ้ยเชี่ย ข้างบนนี้ก็ด้วยเหรอ ไม่ต้องรอเล็งแล้วเฮ้ย โอ้ย ป่ะจะได้เปิดอีกอันหนึ่ง โอเค มันก็มาเรื่อยๆเลย อันนี้เปิดแล้ว โอ้โห เหลือตรงนี้ มันเข้าทางไหนวะ นี่ โอ้โห มันก็ไต่บนหัวเหมือนกันนะ เฮ้ยเร็วรีบเปิดเลย โอเคเหลืออีกที่เดียว ไปข้างบนนั่นแหละข้างบนแน่ๆ เดี๋ยวเอามีดมาเลขสี่ดิมีดเอา ของมากกระสุนพก เอ้ามีแค่นี้เหรอวะ มันมีตรงไหนอีกอะที่ยังไม่ได้เปิดหรอ เอาความแฟตเอาค่อยอ่าน เฮ้ยไม่ได้ขึ้นทางนี้ เราต้องทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งครับ แต่มันก็เหมือนไปทางเดิมอะ เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ที่สุดท้ายเจอแล้ว เร็ว โอ้ยชิบมาขัดขวางทำไม เร็ว เร็วโอเค
เรียบร้อย ได้เวลาไปจากที่นี่สักที
ปุ๊บ ออกจากที่นี่ที
โอ้ไม่เอาเนอะ
ไม่เอา ไม่เอานะจ้าไม่เอา ไปแล้ว โอ้ข้างบนตัวใหญ่มันด้วยนะเนี่ย โคตรอันตรายเลย โอเค ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็วิ่งยาวๆเลยเฮ้ย เร็วๆมาเพียบแล้วมาเพียบแล้ว เร็ววิ่งวิ่งวิ่งจิววิ่งวิ่งจิววิ่ง โอเค โอ้ออกมาได้แล้ว
โอเค เหลือแค่สับสวิตช์ไฟหลัก
อ่ะโอ้เข้าคัดซีนเลย
ขอให้สนุกนะ
นี่ขอให้สนุกนะจ๊ะ แล้วก็ save เลยจ้ะ ดูของดิ ไม่มียาแดงหรือ โอ้โหเพชรมีแต่เพชรสีแดง โอเค เหมือนเราในต้องกลับไปหาคาร์ลอสนะครับ
คาร์ลอส นี่จิว ฉันกู้พลังงานรถไฟใต้ดินเสร็จแล้ว
เนี่ย
เยี่ยมเลย ต่อไปก็คือระบบเส้นทางการเดินรถ มันน่าจะอยู่ที่ออฟฟิศของบริษัทรถไฟใต้ดิน
งั้นเหรอ ฉันคิดว่ารู้จักที่นั่นนะ
เอาจริงดิ รีบไปเลยคู่ อีกแค่ก้าวเดียว
ใครคู่หูนะ
ใครเขาหูวะแม่ง สั่งอย่างเดียวไม่ช่วยเลยอ่ะใครเขาหูใครเขาหูมึง อุ้ยเชี่ยว้าวเนมิซิส
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
เนมิซิสโอ้ ไม่นะ ต้องไปเจออะไรตอนนี้วะเนี่ย มา เฮ้ยนี่ อย่างน้อยก็ ตามมาได้แป๊บนึงไปเร็ว โอ้ไปเร็ว ไป
ฮัลโหลสไอตัวนั่นมันยังไม่ตายมันตามล่าฉัน
อะไรเนี่ย หนีเร็วรีบกลับมาที่สถานี
ฉันยังไปไม่ได้จนกว่าจะเปิดเส้นทางเดินรถ
โอ้ โอ้ต้องเปิดเส้นทางเดินรถอีกอะ ถ้างั้น save ก่อนเลยแล้วกันผมว่า เสียวตายว่ะ สู้เว้ย นี่ก็ต้องไป โอ้ โอ้ย โอ้ เฮ้ยชิบหลบไป โอ้ย เอ้ยเชี่ยสองต่ออีกอะโคตรยากเลยสัส เร็ว โอ้ย ไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ยไปเร็ว โอ้โห มีซีที่เล่นโคตรยากเลยสัตว์ เฮ้ยชิบ เฮ้ย โอเค
โอเคมาถึงแล้ว คาร์ลอสฉันอยู่ในห้องควบคุมแล้วยังไงต่อ
เยี่ยมที่เหลือก็แค่ตั้งเส้นทางรถไฟ
ได้ขอเวลาเดี๋ยว เอาล่ะเราต้องไปที่ไหน
รถไฟจอดที่ถนนเรดสโตนเราต้องไปให้ถึงสถานีฟ็อกซ์พาร์ค ตั้งโปรแกรมได้ไหม
เฮ้ยฉันเป็นยอดตำรวจนะวางใจได้เลย หมอนั้นบอกว่าถนนเรสโตนไปยังฟ็อกซ์พาร์คสินะ
ฟาร์ FA เดี๋ยว เดินใหม่ มันต้องเป็น RA ใช่ปะ โอเค อันนี้ก็ SA เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี่ต้องกดตัว1 02อันนี้ 03อันนี้ 02อ่ะ
ยืนยันเส้นทางถูกต้อง
คาร์ลอส นี่ฉันนะ เส้นทางรถไฟพร้อมแล้ว
จิลคุณนี่ยอดไปเลย
โอเค
แถมยังดื้ออีกด้วยนะ รีบกลับมาที่สถานีเถอะ เราจะได้เตรียมเอารถไฟออกไปกัน
โอ้โห ขากลับมันไม่ได้ง่ายสิคาร์ลอส แม่งเจอเนมิซิสนะฮาโร อ๋อ
ตัวเชี่ยอะไรวะ
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ใช้เลยแล้วกัน เสียงเหมือนไม่ค่อยเป็นใจมากเลย ไป โอ้โห ไป เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนวะ หลงอีกไอ้เหี้ย ต้องทางนั้นเนี่ย ไป โอเคเดี๋ยวผมต้องเซฟตรงนี้ก่อนนะ ไปเปิดล็อกนี้ก่อน โอเคเยี่ยม ระเบิดแทบจะไม่ได้ใช้เลย โอเคเราต้องกลับไปสถานีรถไฟที่เดิมแล้วครับ โอ้โหเหลือ2 นัด ถือพกไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย
มันทำอะไรพวกนั้นน่ะ
เชี่ย ไปเร็ว ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยเชี่ย โอ้ย อุ้ยไป เฮ้ย โอ้ยไม่น่ารอดว่ะ โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเชี่ยตัวหนึ่งอีกแล้ว โอ้ยไปลงไปลงวิ่งดิวิ่ง โอ้โห ดักทางนี้โอเค ดักทางนี้ใช่ไหมได้ งั้นกูไปอีกทางหนึ่งเลยแล้วกัน โอ้โห เหิงดักนี้อีกเหรอ ฮะ ไปเร็ว เข้า safe zone โอเค เอ้ย กระสุนนัดเดียวเว้ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น ที่ฮิวเนาะ โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้องเลยเว้ย เชี่ยมันจะพังประตูมันไหมเนี่ย เฮ้ยพังใต้ แล้วก็ เฮ้ยชีพหาย เร็ว ใช้ไปวิ่ง โอ้ยเชี่ย เร็ว เฮ้ยชิบ โอ้เฮ้ยเชี่ยแล้วลูกออกไป มีที่ช็อตไหมเนี่ย โอ้โอ้ โอ้โห เฮ้ยเชี่ยไปเร็วเร็วไปเร็วเข้าไปดี โอเค โอ้ยแม่ง คอขาเสียวจัดเลย
เยี่ยมมากคุณยอดตำรวจประทับใจมาก
โอ้โห
ได้ผลไหม
ได้สิช่วยได้มากเลยแต่เราต้องใช้เวลาเตรียมตัวสักพักหนึ่งอะ นิโคลาย ได้เรื่องยังไงบ้าง
มีพวกตัวประหลาดเต็มไปหมด ไม่มีทางฝ่าออกจากเมืองได้แน่ ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่
เธอมาช่วยเราทำให้รถไฟใช้การได้
เวลานี้ไม่เหมาะที่จะมีตัวถ่วงนะเพื่อน เธอไว้ใจไม่ได้ แค่เหนียวไกยังไม่กล้า
เฮ้ยใจเย็นสิ
ก็เหนียวไกลกันดิสิทธิ์มาวะโถ
เธอจะทำให้นายตาย
โทษทีนะ ทุกคนเจอแต่งานหนักนะ โอ้ยให้ตายสิ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
อีกแล้ว
มาตามล่าฉัน
เฮ้ย
ฉันจะซื้อเวลาให้
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวจิว ไม่ ให้ตายสิ
ก็มาสิวะไอ้สวะช่างตื้อแกอยากเจอหน่วยสตาร์ ฉันจะให้แกได้เจอ
เออ มา รอมา ไป เร็ว ไว้ตรงนี้ เร็ว เร็วเร็ว แม่งคนระทึกจัดเลย โอเคไปต่อไปต่อ แม่ง save ก็ save พอได้ อะ ไม่รู้มันจะทะลุผ่านได้เปล่านะ เออจริงด้วยดิมันทะลุผ่านกำแพงปูนได้ดีกว่า
คาร์ลอสได้ยินไหม คาร์ลอส เวนเลย
สัญญาณขาดอีก
ต้องรีบหาทางออก
ใช่ อ่ะ save เลยครับ โอ้ โคตรวุดวิด บอกเลยวุดวิดมาก ตัดไป อันนี้มีอะไรบ้างอะ กระสุนปืนพก กระสุนลูกซองโอเค โอ้มีแค่4 นัดเนี่ยนะ เหลือกระสุน เหลือเรียบร้อยนะครับก่อน save <laughs> ครั้งถัดไปจะได้แบบว่า ลุยได้เต็มที่ อ๋อแผนที่ทางระบายน้ำ โอเคเข้าใจละ
แผนที่ของที่นี่สินะเยี่ยมเลย
ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิป part 2อาจจะผมอาจจะตัดฉากเป็นช่วงๆนะครับผมก็นั่นแหละตัดฉากตายออกยอมรับเลย <laughs> ว่าผมแบบเล่นกากมากเลยแต่ว่าก็จะพยายามเล่นให้มันจบให้ได้ครับเพราะผมชอบตัวละครจิวมากผมไม่อยากเห็นจิวโดนเนมิซิส ทำร้าย <laughs> เอาเป็นว่าผมขอตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมกัน ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ